ที่น้ำมันนะ ใส่เข้าไปอีกช้อนหนึ่ง อันนี้คือวิธีการห่อนะครับ gyoza นะครับเกี๊ยวน้ำหรือเกี๊ยวทอดก็ได้ เรียบร้อย ใส่เยอะไม่ได้นะ กลัวกินไม่ไหว โอ้น่ากินเลย นี่คือเกี๊ยวน้ำนะครับ เรียบร้อยครับ รอก่อนนะ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่บ้านนะครับเราไม่ได้ไปไหนนะครับวันนี้เราซื้อเกี๊ยวมานะครับเกี๊ยวมาซื้อสองถุงนะครับเกี๊ยวน้ำกับเกี๊ยวทอดนะครับ เอ่อแต่ว่าเรายังไม่เคยทอดนะครับเราไปทอดดูกันนะครับวิธีการทอดแบบไหนนะ สวยไม่สวยไปดูกันไป let's go อันนี้เป็นต้องต้มน้ำก่อนนะครับเกี๊ยวน้ำนะครับ ต้องน้ำมาเหลือก่อนนะครับต้องใส่เข้าไป น้ำเหลือแล้วนะครับต้องใส่เข้าไปเกี๊ยวครับอันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำนะฮะ ใส่เข้าไปนะฮะเกี๊ยวน้ำน้ำร้อนๆเดือดๆอย่างนี้นะครับผม ใส่ไป อันนี้ยังไม่สุกก็แบบว่าจมน้ำมันจมไปเลยนะเกี๊ยวมันจมเข้าไป สุกแล้วก็มันสุกแล้วก็มันขึ้นมาข้างบนอ่ะมันลอยขึ้นมาอันนี้ยังไม่สุก ครับผม เราต้องคนนิดหน่อยนะฮะ รอถึงสี่ถึงห้านาทีนะครับต้องตั้งกระทะร้อนนะครับ ใส่หม้อเข้าไป เปิดไฟ รอให้กระทะร้อนนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลนเลนไปสวยนะครับ อันนี้เป็นเกี๊ยวทอดนะไม่ใช่เกี๊ยวน้ำนะฮะ อ่าโอเค เกี๊ยว gyoza นะครับอันนี้ gyoza ทอดนะครับ โอ้โหน้ำมันร้อนแล้วนะ ใส่น้ำมันหน่อยเดียวนะไม่ใส่เยอะแล้วก็ อ่า โอ้โห โอเคครับ ใส่เข้าไปแล้วนะฮะ ฝั่งนี้เป็นเกี๊ยวน้ำนะ แล้วก็นี่เป็นเกี๊ยวทอดใส่น้ำเข้าไป โอ้ ใส่ให้ gyoza ทุ่มนะ อ่า ประมาณนี้นะใส่น้ำประมาณนี้นะ ประมาณเหลือขอบประมาณนี้เห็นไหม แล้วก็รอให้ปิดฝาก่อนนะ ในเกี๊ยวทอด ฝั่งนี้เป็นเกี๊ยวน้ำนะครับเกี๊ยวทอดต้องต้องรอประมาณ สี่ถึงห้านาทีเหมือนกันแหละ ทำให้น้ำแห้งนะ ครับ ก็ต้องระหว่างรอต้องปิดฝาไว้ก่อนนะทำให้น้ำแห้งนะครับผม น้ำใกล้จะได้แล้วนะครับลอยขึ้นมาข้างบนแล้วเห็นไหม ใกล้จะได้แล้วครับ โอ้ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ สุดยอดเลย อันนี้ได้แล้วนะครับได้แล้วก็เปิดปิดไฟนะครับผมเนี่ยมันลอยขึ้นมาข้างบนเห็นไหมครับ ได้แล้วปิดไฟ อ่าเห็นไหม ลอยขึ้นมาเห็นปะอันนี้แสดงว่าได้แล้วตักขึ้นมาข้างบนครับ โอ้น่ากินเลย นี่คือเกี๊ยวน้ำนะครับ โอ้ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ อืมกลิ่นหอมมากเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยเกี๊ยวน้ำเรียบร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับเกี๊ยวน้ำ ต้องรอ เกี๊ยวทอดอีกนะครับรอไปหนึ่งครับนี่นะครับเกี๊ยวทอดนะครับกำลังจะได้แล้วนะครับใกล้จะได้แล้วครับ น้ำจะแห้งแล้วดูดิ โอ้โห น่ากินครับ อันนี้ตอนนี้ผ่านไปสี่นาทีแล้วนะครับ โอ้น้ำจะแห้งแล้วนะครับ ว้าว ดูน่ากินไหมครับเพื่อนๆ น้ำมันจะแห้งแล้วนะครับดูสิครับดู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  เห็นไหมข้างๆมันมันสีเหลืองๆขึ้นมาแล้วไหม เพราะว่าน้ำจะแห้งแล้วไง แห้งแล้ว โอ้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วเนี่ย โอ้ เรียบร้อย ห้านาทีแล้วนะครับ นี่นะครับต้องขุดทิ้งข้างๆมันก่อนนะครับ ที่น้ำมันแห้งไปแล้วเห็นไหมน้ำกับน้ำมันผสมนะ อ่าเห็นไหมต้องขุดก่อนนะฮะ แล้วก็ใส่จานเข้าไป โอ้เรียบร้อย หน้าสวยเลย เห็นไหมครับ ยังไม่เสร็จนะ หันหน้ามาให้ขึ้นหนึ่งเอ่ออันหนึ่งดูนะครับ อ่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เกี๊ยวทอดฝั่งนี้เป็นก้นมันนะ <laughs> อ่าหันมาเห็นไหม ครับ โอ้ โห ข้างในมันมีไส้หมูนะครับ เอลซ่านะฮะ gyoza นะครับไม่ใช่เอลซ่า gyoza นะครับ โอ้โหน่ากินไหมครับผม วิธีการทอดนะครับ สามารถซื้อแช่แข็งแล้วก็กลับมาสามารถทอดเองได้นะครับ ทอดง่ายๆนะครับไม่ไม่ยาก อ่า
宝宝呢？我们在这个买最高了。
คือคือขิงนะครับ ขิง ซอยให้เล็กๆนะครับผม ต้องปอกเปลือกก่อนนะฮะ
原来
อันนี้ซอยขิงก่อนนะครับซอยบางๆนะฮะ เล็กๆ อืม ขิงนะ ก็ซอย กระ กระเทียมนะครับ ซอยแบ่งยาวๆนะครับ อ่า
是哪呀？
ใส่เข้าไปครับ ก็สับให้ ละเอียดหน่อยนะครับ
开头七号才开始了明天。
ซอยชิ้นเล็กๆ
我还得我还得他来超市嘛。我远远的他。
ละเอียดหน่อยนะครับ นี่คือผักชีนะครับซอยผักชีก่อนนะครับ อ๋อ กลิ่นผักชีหอมมากเลยเนี่ย อันนี้กำลังใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ อ๋อ ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ โอ้ น้ำจิ้มนะเนี่ยน้ำจิ้ม แล้วก็อันนี้ชิโชกนะครับ อันนี้อันนี้เปรี้ยวนะครับอันนี้ อ่าใส่นิดหน่อยพอ แล้วก็คนคนให้ทั่วนะครับ อ่าเห็นไหม คนที่ชอบกินพริกก็ใส่พริกนะครับ คนที่ไม่ชอบใส่พริกก็ไม่ต้องใส่ เราใส่พริกนะอันนี้พริกทอดแห้งแล้วนะนะ พริกน้ำมันนะนะ ใส่เข้าไปอีกช้อนหนึ่ง ไม่ค่อยเผ็ดพอนะ นี่นะ ใส่เข้าไปอ๋อ ดูเลยหน้าตามัน น่ากินเลยนะ น้ำจิ้ม gyoza นะครับผมเรียบร้อย กินได้แล้ว นี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้ว นี่คือ เกี๊ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเกี๊ยวน้ำนะครับผมดูสิครับหน้าตาสีสันสวยมากเลย อร่อยไม่อร่อยยังไม่รู้นะเราต้องชิมนะครับผมอันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำนะครับเอาเกี๊ยวทอดนะครับ นี่เกี๊ยวทอดครับผม แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ สีแดงๆเห็นไหมน้ำจิ้มgyozaนะครับ รสชาติมาอร่อยไม่อร่อยยังไม่รู้นะลองต้องชิมดูกับตัวเองแล้วก็จะรู้นะครับ ลองชิมแล้วนะครับดู อันดับแรก เกี๊ยวทอดก่อนนะครับ หน้าตามันหอมมากเกี๊ยวทอดนะฮะ นี่ครับผม ดูปลาผมนะแซ่บหรือไม่แซ่บไม่รู้นะ อืม อืม อร่อย หอมหอม หอมมากเลยครับเกี๊ยวทอด ข้างในมีหมูสับคนนี้ แล้วก็กะหล่ำปีอย่างเงี้ย อืม หวานครับ เราชิมอันดับสองเกี๊ยว เกี๊ยวน้ำนะครับดูชิมเบลเลอร์นะครับ อืม อืม หอมมากเลย หอมมัน อันนี้แป้งมันหนากว่านะแล้วอันนี้มันแป้งมันบางกว่าที่เกี๊ยวทอดเกี๊ยวน้ำแป้งมันหนาแล้วก็มันไส้มันใหญ่กว่าเกี๊ยวเกี๊ยวทอดนะครับ ดูเนี่ยไส้มันล้วนๆนะ ประมาณนี้เนี่ยดู อืม อร่อยมาก ลองกินแบบนี้นะ อืม รสชาติไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าเกี๊ยวทอดมันมันหอมกว่าเพราะว่ามันทอดแบบแห้งๆอย่างเงี้ย พวก สีเนี่ยมันหอมกว่าเดิมอ่ะ ครับผม แป้งมาบางกว่า อืม กินนะกินอย่างเดียว จะบอกว่า อร่อยมากนะครับ ไม่ได้โม้นะเนี่ยอร่อยจริงๆ แต่ว่านี่เกี๊ยวเกี๊ยวน้ำนี่เป็นวันนี้เรากินเป็นข้างในเป็นเอ่อหมูสับแล้วก็มีเป็นรส อ่า ต้มหอมนะครับ รสต้มหอม อืม กลิ่นกลิ่นต้มหอมมากินเข้าไปมันออกขึ้นจมูกมันมัน หอมมากเลยนะ คือเกี๊ยวทอดเป็นไส้เป็น ไส้กะหล่ำปีกับหมูสับเกี๊ยวทอด อือหือ สุดยอดมากครับ ไม่รู้จะว่าไงสุดยอดสุดๆ ต้องกินก็กินให้เต็มที่นะ อืม อืม ดูเดี๋ยวน้ำจิ้มอ่ะอ๋อ สุดยอดนะ คนที่ชอบกินพริกก็ใส่เยอะได้นะคนที่ไม่ชอบกินพริกก็ไม่ใส่ก็ได้เพราะว่า แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมนี่ชอบกินพริกเนี่ย แต่ว่าอยากกินพริกใส่เยอะไม่ได้นะ กลัวกินไม่ไหวอ่ะ อืม อืม อร่อย อร่อยสุดๆแต่ว่าอร่อยมากแต่ว่า กินเยอะนะกินเยอะเหลือแค่นี้ กินไม่ไหวแล้ว ปรุงกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปวันนี้ประมาณ <coughs> สำหรับเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเอ่อมีอะไรเนี้ยอยากไปกินที่ไหนอยากกินอะไรก็คอมเมนต์บอกผมนะครับ อย่าบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับให้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับให้กำลังใจผมด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับทุกคนครับ